สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
คุณนะโมมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นในทะเลสาบขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ตั้งใจจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่กลับมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น จนทำให้หลายคนหวาดกลัว จนไม่กล้าไปยังสถานที่แห่งนี้ครับมาพร้อมกับเรื่องแก้มลิง มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่7กับสายของคุณนะโมกันเลยครับสวัสดีครับคุณนะโม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณนะโมสบายดีนะ
สบายดีครับพี่
ครับผมแล้วก็ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างกับเรื่องของ ทั้ง งานการที่ทำสุขภาพร่างกายโอเค
ครับยังไหวอยู่ครับพี่
<laughs> นะไม่ไหวก็ต้องไหว
ครับผม
<laughs> นะชั่วโมงแบบนี้คุณนะโมครับ เรื่องที่จะมาเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะยังว่าที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ผมเรียกอย่างนั้นได้ไหม
คือเปิดมานานแล้วครับพี่แต่ในเหตุการณ์นี้มันย้อนกลับไปประมาณ7 ปีก่อนนะครับ
ประมาณ7 ปีก่อนไอสถานที่ที่ว่านี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถูกไหม
ครับ ใช่ครับผม
อย่าพูดถึงเลยนะคุณนะโมนะ
ได้ครับพี่
ไม่ต้องระบุเลยว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับผม
มาเป็นยังไงเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับแก้มลิงคุณนะโม
ครับคือสถานที่อย่างนี้นะครับมันเป็นโครงการขุดลอกแก้มลิงอะครับ
ครับ
ไว้กับกักเก็บน้ำฝนในช่วงหน้าฝนแล้วก็เอามาใช้ในฤดูร้อน
ครับ
แล้วด้วยบรรยากาศทิวทัศน์แถวนั้นเนี่ยมันร่มรื่นนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเขาก็เลยมีโครงการที่จะเปิดตรงนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งก่อนที่จะมีการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านข้างๆของหมู่บ้านผมนะครับ
อืม
เขาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่ามีครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ด้วยกันประมาณ3 คนนะครับ
ครับ
ก็จะมีคุณตาคุณยายแล้วก็จะเป็นหลานสาว ซึ่งหลานสาวเป็นเด็กอยู่ในวัยเรียนนะครับ
อืม
แล้วหน้าตาค่อนข้างที่จะสละสวย
ครับ
แล้วคุณตาแกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห่วงหลานสาวด้วย กินวันนั้นหลานสาวก็ขี่รถกลับเข้ามาในบ้านปกติครับ
อืม
ฉันก็กินข้าวด้วยกันอาบน้ำแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันเข้านอน
ครับ
พอตกดึกคืนนั้นเนี่ยคุณตาแกก็ฝันไป แกฝันว่าได้ยินเสียงผู้ชาย2 คน
อืม
มาตะโกนเรียกชื่อหลานสาวของแกอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้าน
ครับ
สมมติว่าหลานสาวของแกชื่อว่าแก้วนะครับ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงบอกว่าแก้วแก้ว คุณตาแกตื่นมาแล้วแกก็มองมาที่หลานสาวแกบอกว่าแกเห็นหลานสาวของแกหลับอยู่
อืม
แกก็เลยเดินลงมาที่ข้างล่างบ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็มาอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้าน ก็เจอกับผู้ชายสองคนยืนอยู่ แล้วหนึ่งในนั้นก็ถามคุณตาบอกว่าใช่บ้านคนชื่อแก้วไหม
อืม
เขามารับแก้ว แต่ในตอนนั้นคุณตาแกปฏิเสธไปนะครับแกบอกว่าไม่ใช่ ผู้ชายสองคนนั้นนะก็เถียงกัน
อืม
คนแรกก็บอกว่าเอาไหนมึงบอกว่าบ้านหลังนี้ไง ส่วนอีกคนก็บอกว่าก็บ้านหลังนี้แหละ ตอนที่กูเกาะรถมากับเขาเขาเลี้ยวเข้าบ้านหลังนี้
ครับ ครับ
ครับพอคุณตาแกได้ยินแบบนั้นนี่แกก็ เหมือนแกรู้อะครับด้วยผู้ชายสมัยก่อนที่อายุเยอะๆหน่อยเขาน่าจะมีวิชาอะไรพอตัวอยู่
ครับ
แกก็บอกไปว่าไม่ใช่บ้านของคนชื่อแก้วนู่นอยู่ท้ายหมู่บ้าน
อืม
ซึ่งไอ้คำว่าท้ายหมู่บ้านของแกเนี่ยหมายถึงป่าช้านะครับ
ครับ
แกไล่สองคนนี้ไปที่ป่าช้า แกบอกว่านู่นไปหาเอาเลยอยู่ท้ายหมู่บ้านนู่น จากนั้นแกก็ตะคอกไล่หลังสองคนนี้มาบอกว่าไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ
อืม
จากนั้นสองคนนั้นก็เดินออกไปก็ด้วยอาการหัวเสียครับ จนรุ่งเช้ามาแกเลยเดินไปถามหลานสาวบอกว่าเมื่อวานได้ไปเที่ยวที่ไหนมาหรือเปล่า หลานสาวก็บอกว่าไม่ได้ไปไหนครับเมื่อวานหลังจากเลิกเรียนก็ไปเล่นที่บ้านเพื่อน
ครับ
จากนั้นก็กลับมาที่บ้าน
อืม
แต่คุณตาแกบอกว่าไม่เชื่อบอกมาว่าเมื่อวานไปเที่ยวที่ไหนมา
ครับ
แกก็คือหลานสาวก็ปฏิเสธครับบอกว่าไม่ได้ไปไหนก็เถียงกันไปเถียงกันมาจนคุณยายเห็นเหตุการณ์ก็เลยเดินเข้ามาว่าคุณตา
อืม
ว่าทำไมมา ทะเลาะกับหลานอะไรแต่เช้าตรู่เลย
ครับ
คุณตาแกก็เลยเล่าความฝันให้คุณยายฟัง จากนั้นคุณยายกับคุณตาก็ ต่างพากันเค้นหลานสาวครับ ว่าสรุปเมื่อวานไปที่ไหนมา
อืม
จนหลานสาวก็เลยยอมรับบอกว่าเมื่อวาน แอบหนีไปเที่ยวตรงแก้มลิงตรงนั้นมาครับ
อืมอืมอืม
ก็เหมือนว่าเขาไปเที่ยวตรงนั้นแล้วก็โดนบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เกาะรถมาแล้วก็ตามมาที่บ้าน
ตาม อืม
ครับผมเรื่องแรกก็จะประมาณนี้พี่
ครับครับ
อันนี้คือก่อนที่เขาจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
อา
แล้วก็มันจะมีเรื่องก่อนที่จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวประมาณ2 วัน
ครับ
วันนั้นได้มีชาวบ้านในหมู่บ้านเขาก็ไปทำบุญที่วัดกัน หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลวงพ่อท่านก็เดินมาคุยกับชาวบ้านนะครับ
อืม
ท่านบอกว่าแก้มลิงตรงนั้นน่ะถ้าเป็นไปได้ช่วงที่เปิดแรกๆอย่าพาลูกพาหลานไปเที่ยวนะ
ครับ
ชาวบ้านก็ถามหลวงพ่อว่ามันทำไม หลวงพ่อท่านก็บอกว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยท่านอาจจะรู้ด้วยญาณนะครับแต่ท่านก็ไม่ได้บอกมา
อืม
ท่านบอกตรงนั้นมันเป็นแหล่งรวมของวิญญาณนะครับ
ครับ
มันมีวิญญาณอยู่ตรงนั้นเยอะมากแล้วช่วงเปิดแรกๆท่านบอกคอยดูเดี๋ยวจะต้องมีคนเสียชีวิตสังเวย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอกตอนแรกๆเลย
ครับ
หลังจากนั้น2 วันเขาก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเป็นทางการนะครับ
อืมอืม
ก็มีชาวบ้านจากนักท่องเที่ยวจากทั่วทิศเลยมาเที่ยวกันค่อนข้างที่จะเยอะเลย
ครับ
แต่ในวันแรกก็ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรนะครับ ส่วนวันที่2เนี่ยก็เกิดเรื่องจริงๆเหตุการณ์ก็คือมีนักท่องเที่ยว4 คนนะครับ กำลังนั่งเรือบวกกับคนที่กำลังขับเรืออีกคนหนึ่งเป็น5 คน
อืม
เขากำลังนั่งเรือจากข้ามฝั่งไปที่แพที่อยู่กลางลำน้ำครับ
ครับ
ระหว่างที่เรือกำลังขับไปก็มีเป็นเจ็ตสกี banana boat นะครับพี่
อืม
ตัดหน้าทำให้เกิดเกลียวคลื่นแล้วก็มาพลิกเรือนั้นคว่ำลงไป
ครับ
ก็คือช่วยมาได้แค่3ครับ2 คนจมลงไปในน้ำ
อา
ก็ติดต่อมูลนิธิแล้วก็นักประดาน้ำ มางมหา
ครับ
สุดท้ายเหตุการณ์นั้นก็มีคนเสียชีวิต2 ศพ
ครับ
ครับ
เป็นอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกจริงๆเออ
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น ใช่ครับหลังจากมันเป็นอย่างที่หลวงพ่อบอกไว้ก่อนจริงๆหลังจากวันนั้น
เออเออ
คนในพื้นที่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรงบริเวณนั้นนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่จากที่อื่นที่เขาไม่รู้เรื่องยังมาเที่ยวเล่นกันอยู่ปกติ
อืม
ส่วนเหตุการณ์มันผ่านไปเรื่องพวกนี้ก็ลืมคนก็เริ่มลืมอะครับ
ครับ
ก็มีคนกลับไปเที่ยวอะไรกันปกติ จนวันนั้นมีวัยรุ่นในหมู่บ้านนะครับ เขาก็พากันไปเที่ยวตรงนั้นกัน
อืม
เขาไปกันประมาณช่วงบ่าย
ครับ
พอช่วงเย็นเขาก็กลับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ พอรุ่งเช้าวันต่อมาก็มีชาวบ้านไปทำบุญที่วัดอีก
ครับ
หลังจากที่รับศีลรับพรอะไรเสร็จหลวงพ่อท่านก็บอกกับชาวบ้านมาอีก ท่านบอกว่าเมื่อคืนท่านเห็นว่ามีวัยรุ่น ในหมู่บ้านนะครับเป็นผู้ชาย
อืม อืม
มากราบลาท่าน ซึ่งถ้าหลวงพ่อท่านพูดแบบนี้มันหมายความเป็นในว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตอะครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ท่านเคยบอกไว้ท่านบอกว่า
อืม
มีผู้หญิงสูงอายุในหมู่บ้านมากราบลาท่าน
ครับ
หลังจากนั้น 2-3 วันก็จะมีผู้หญิงสูงอายุเสียชีวิตจริงๆซึ่งทุกเหตุการณ์ที่หลวงพ่อท่านจะบอกไว้อะครับ
อืม ครับ
มันจะเป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ ซึ่งพอหลวงพ่อท่านบอกแบบนี้เสร็จชาวบ้านก็ต่างพากันถามหลวงพ่อ
อืม
ว่าท่านเป็นคนท่านเห็นใคร
อืม
ที่มากราบลาท่าน เพื่อจะได้ช่วยบรรเทาอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แต่เหมือนหลวงพ่อท่านจะบอกตรงๆไม่ได้
อืม
ชาวบ้านก็พยายามเค้นถามท่านบอกว่างั้นก็ ถามแบบมุมกว้างๆเอาอะครับ
ครับ
ถามว่าบ้านอยู่ฝั่งทิศไหน หลวงพ่อท่านก็บอกว่าบ้านอยู่แถววัดนี่แหละ ก็ถามว่าอายุประมาณเท่าไหร่
อืม
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าประมาณ 25-30 ปี
ครับ
ชาวบ้านก็ถามว่ายังอยู่ในหมู่บ้านนี้ไหมหรือออกไปทำงานต่างถิ่นแล้ว หลวงพ่อก็บอกว่าเพียงอยู่ในหมู่บ้าน
อืม
ชาวบ้านเขาก็เลยพากันไปตามคนที่ตาม ที่หลวงพ่อระบุมาครับ
ครับ
ก็ตามมาได้ประมาณ3คน
อืม
เขาพามาหาหลวงพ่อเพื่อให้หลวงพ่อช่วยทำพิธีสะเดาะเคราะห์
ครับ
ต่อชะตาอะไรพวกนี้ครับ ก็พามาหาหลวงพ่อตอนนั้นก็ประมาณช่วงเย็นแล้วนะครับประมาณ6 โมงกว่า
อืม อืม
ก็ขึ้นมาหาหลวงพ่อที่บนกุฏิ ตรงนั้นจะเป็นศาลาบันไดทางขึ้นจะเป็นบันไดไม้นะครับ
ครับ
พอขึ้นไปถึงก็จะมีหลวงพ่อนั่งอยู่บนอาสนะด้านในศาลา ถัดออกมาก็จะเป็นพี่ๆวัยรุ่นทั้ง3คนนะครับ
อืม
ถัดมาอีกก็จะเป็นพ่อแม่ของพี่ทั้ง3คน ก็นั่งอยู่ด้วยกัน
ครับ
ตอนนั้นทุกคนก็กำลังวุ่นจัดดอกไม้พานธูปเทียนให้หลวงพ่อ
อืม
ที่ทำพิธี ก็มีคนในกลุ่มเนี่ยเห็นหลวงพ่อแกทำตัวแปลกๆแกกำลังนั่งอ่านหนังสือที่บนอาสนะนะครับ
อืม ครับ
แต่แกก็เงยหน้าขึ้นมามองที่ทุกคน จากนั้นแกก็ก้มอ่านหนังสืออีก
อืม
สักพักแกก็เหมือนแอบชำเลืองมองมาที่ทุกคนนะครับ
ครับ
อยู่แบบนั้นประมาณ 2-3 รอบ ทุกคนก็เตรียมของอะไรเสร็จทุกอย่างก็เอาพานใส่ดอกไม้
อืม
แล้วก็ธูปเทียนให้ท่านเพื่อจะขอรับศีลรับพรก่อนนะครับ พอหลวงพ่อท่านรับพานเสร็จ ท่านก็พูดออกมาบอกว่า โยม มาถึงวัดแล้วมานั่งหันหลังให้พระทำไม
อืม
ทำไมไม่หันหน้ามาหาพระ
ครับ
ตอนนั้นทุกคนก็มองไปที่หลวงพ่อว่าหลวงพ่อท่านพูดกับใคร
อืม เออพูดกับใคร
ครับผมเพราะทุกคนตอนนี้คือหันหน้าหาหลวงพ่อหมดเลย
เออเออ เออ
ก็เห็นสายตาของหลวงพ่อเนี่ยแกมองไปที่ด้านหลังของทุกคน
ครับ
ทุกคนก็เลยหันหลังกลับไปมอง ตรงนั้นมันจะเป็นบันไดทางขึ้นมานะครับ
อืม
มืดๆหน่อย ตรงนั้นว่างเปล่าครับไม่มีใครนั่งอยู่
ครับ ครับ
แต่หลวงพ่อท่านก็พูดออกมาอีกว่าโยม หันหน้ามาหาพระสิหันหลังให้พระทำไม
อืม
ทุกคนตอนนั้นได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกกลัวครับก็เริ่มขยับไปหาหลวงพ่อ
ครับ
ซึ่งมารู้ทีหลังนะครับว่าหลวงพ่อแกเห็นตั้งแต่ตอนที่ทุกคนขึ้นมาบนศาลาแล้ว
อืม
แกบอกตอนที่คนกำลังจัดพานดอกไม้อะไรต่างๆแกเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวๆอะครับ
ครับ อืม
ตัวเปียกน้ำมานั่งหันหลังอยู่ตรงบันไดตรงนั้น
ครับ
เขานั่งหันหลังนิ่งแบบนั้นไม่ทำไม่พูดไม่จาอะไรเลย ซึ่งก่อนที่คนจะรับศีลรับพรหลวงพ่อแกก็เลยลองพูด ให้ลองหันกลับมารับศีลรับพรดู
อา
ปรากฏว่าเขาก็ไม่ยอมหันมา เขาก็นั่งนิ่งๆอยู่แบบนั้นนะครับ จนต่อมาหลวงพ่อก็เริ่มทำพิธีต่ออายุสวดมนต์อะไรต่างๆให้จน
ครับ
แกก็เลยบอกกับพี่ทั้ง3คนนะครับที่เป็นวัยรุ่นทั้ง3คน
อืม
บอกว่า1ใน3คนนี้ใครรู้ตัวว่าไปเที่ยวตรงแก้มลิงตรงนั้นมา
อืม
ให้รีบพาออกจากหมู่บ้านให้เร็วที่สุด
ครับ
ไม่งั้นไม่รอดแน่นอนแกบอกแบบนี้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็มีวัยรุ่น1 ใน 3คนเนี่ยที่ไปเที่ยวตรงนั้นมาจริงๆสรุปคืนนั้นก็คือพาพี่คนหนึ่งในนั้นนะครับ
ครับ
ไปขึ้นรถแล้วก็ให้ไปอยู่กรุงเทพเลย
อืม
ครับผมแล้วสิ่งที่แกเห็นแกบอกว่า น่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
อืมอืม
มาเพื่อที่จะเอาชีวิตของคน
ครับ
ที่ไปเที่ยวตรงนั้นมาครับ
อืม
ครับผมอันนี้คือเรื่องที่สอง
อืมอืม
แล้วมันก็จะมีอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับ พวกผมเองอะครับพี่
ครับ
ตอนนั้นพวกผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพพอได้ยินข่าวว่าเขาจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว พวกเราก็กลับช่วงเทศกาลด้วยก็เลยกะว่าจะพากันไปเที่ยวกัน
อืม
ก็จะมีผมมีเพื่อนแล้วก็แฟนของเพื่อน3 คนนะครับ
ครับ
เราก็ขี่รถไปเที่ยวตรงนั้นกัน หลังจากไปเที่ยวแล้วเราก็ไปนั่งกินนั่งเล่นที่ตรงบริเวณนั้นนะครับแต่ไม่ได้ลงเล่นน้ำ
อืม
ซึ่งพอกลับมาหัวค่ำวันนั้นเนี่ยแฟนของเพื่อนก็ป่วยอะครับ
ครับ
ไข้ร้อน ไข้ขึ้นสูงมาก จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
อืม
เขาก็อาเจียนออกมาไม่หยุดนะครับ
ครับ
แต่อาเจียนออกมาเป็นสีดำหมดเลยครับพี่ พอเพื่อนเห็นอาการแฟนไม่เริ่มที่จะไม่ดีขึ้นทุกวันทุกวัน เขาก็ คิดว่าเดี๋ยววันนี้จะไปดูดวง
อืม
กับหมอดูที่รู้จักกัน
อืม
พอกะว่าจะไปปุ๊บแฟนก็อาการทรุดเขาก็ไปไม่ได้ สรุปวันแรกก็ไม่ได้ไปดู
ครับ
วันต่อมาเขาก็ยังเฝ้าไข้แฟนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ เขาก็คิดว่าเขาจะไปดูดวงแต่พอที่เขาจะไปปุ๊บแฟนก็อาการทรุดอีก
อืม
ครับวันที่สองก็ไม่ได้ไปอีก จนวันที่สามเขาคิดว่ายังไงก็คงไม่ได้ไปแล้วเขาก็เลยโทรไปหาแม่
ครับ
ที่อยู่ที่บ้านนะครับ บอกว่าให้ช่วยไปดูดวงให้แฟนหน่อยเขาก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดไป
อืม ครับ
ก็ให้แม่ของเพื่อนนะครับไปดูดวงให้ พอแกขี่รถไปจอดหน้าบ้านหมอดูกำลังจะเดินเข้าไป
ครับ
หมอดูก็บอกอ๋อมาแล้วเหรอแกบอกแบบนี้นะครับ
อืมอืม
หลังจากนั้นแกก็พากันเข้าไปข้างในบ้าน แม่ของเพื่อนก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ก็เลยอยากจะมาดูดวงให้หน่อย
อืม ครับ
หมอดูแกก็เลยบอกว่าแกเห็นตั้งแต่วันแรกแล้ว ซึ่งวันแรกที่เพื่อนบอกว่าจะมาดูดวงเนี่ย แกบอกว่าตอนนั้นหมอดูกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านนะครับ
ครับ
แกบอกแกเห็นเป็นเงาดำๆมาโผล่ตรงหน้าบ้านของแกแล้วก็ใช้มือชี้หน้าแก
อืม ครับ
บอกว่าอย่ามายุ่ง จากนั้นเงาดำนั้นก็หายไป
อืม
แกก็นั่งรอที่บ้านทั้งวันนะครับบอกว่าคืออย่ามายุ่งนี่คืออะไรใครจะมาหาแก
ครับ
ปรากฏว่าวันแรกก็ไม่มีคนมา วันที่สองแกก็ทำภาระอยู่ในบ้านปกติแกก็บอกว่าเห็นเงาดำๆมายืนหน้าบ้านแกอีก
ครับ
รอบนี้เขาไม่ได้พูดอะไรแต่เขาก็มองมาด้วยสายตาที่ อาฆาตนะครับ
อืม
สักพักเขาก็หายไป จนวันที่สามแม่ของแฟนกำลังจะขี่รถมา
ครับ
เขาบอกว่าเงาดำเงานั้นปรากฏขึ้นมาอีก แล้วก็ชี้หน้า บอกว่าอย่าไปช่วยมัน
อืม
ไม่ต้องมายุ่งเขาบอกแบบนี้นะครับ
ครับครับ
เนี่ยครับส่วนสักพักแม่ของเพื่อนขี่รถเข้ามาเขาก็เลยช่วยดูดวงให้
อืม
พอเริ่มดูดวงเสร็จเขาบอกว่าแฟนของเพื่อนตอนนี้ตกเบญจเพส แล้วไปเที่ยวตรงสถานที่ที่มีวิญญาณค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วปกติแฟนของเพื่อนก็คือ โดนน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
ครับ
ตามประชิดตัวอยู่แล้วเตรียมที่จะเล่นงาน
อืม
แต่ยิ่งมาตกเป็นเจ้าเพศแล้วไปเที่ยวสถานที่ตรงนั้นด้วยก็เลยทำให้โดนค่อนข้างที่จะหนัก
ครับ
หมอดูก็เลยแนะนำให้ลองไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ดู
อืม
ครับผม อันนี้คือเหตุการณ์คร่าวๆที่พากันเจอครับพี่
อืม คุณนะโมครับเดี๋ยวนะผมต้องหาเรามาคุยกันถึงเรื่องของที่มาที่ไปของสถานที่ที่บอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก่อน
ครับ
คือทางการเขามีการจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถูกไหมอันนี้คือเป็นของหลวงของทางการเลย
ใช่ ใช่ครับเป็นโครงการของทางการนะครับ
เออนะครับพอเขาจะเปิดปรากฏว่า กลายเป็นว่ามันกลายเป็นที่อาถรรพ์อย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะเป็นที่ตรงนั้นมา คือตรงนั้นถ้าจำไม่ผิดเขาบอกมันเป็นทุ่งอะไรสักอย่างมาก่อนนะครับ
เออ
ก่อนที่จะมีโครงการขุดเป็นบ่อขนาดใหญ่
เออมาที่
ด้วยพื้นที่ตรงนั้นครับ
ไม่ คือที่บอกว่าทุ่งอะไรสักอย่างคือที่ผมพยายามถามเนี่ยคือที่มาที่ไปความอาถรรพ์ของสถานที่แห่งเนี้ยมันเริ่มต้นมาจากอะไรพอจะทราบป่ะ
ตรงนั้นผมไม่แน่ใจอะครับพี่ว่าสถานที่ตรงนั้นเกิดจากอะไรเพราะว่ามันเป็น
อ่า
ที่ค่อนข้างใหญ่ครับประมาณ หลายร้อยไร่เลยครับที่เขาเอามาขุด
อืมอืม
เป็นบ่อน้ำกัน
เออคือเท่าที่ฟังดูอ่ะคือตอนนี้มันเป็นแค่คำพูดมันเป็นแค่เรื่องเล่าจาก หลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นที่อาถรรพ์นะใครไปเที่ยวอ่ะจะต้องมีอันเป็นไปฟังแล้วผมก็รู้สึกแค่ตกใจว่า
ครับ
เฮ้ยเขาจะ หมายถึงว่าผีหรือว่าวิญญาณที่อยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ๆเขานึกอยากจะ เอาใครไปนึกอยากจะไปจองเวรใครก็ทำได้เลยเหรอ ผมก็เลยพยายามต้องถามก่อนว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในบริเวณนั้นหรือเปล่าแล้วคนที่ บอกว่าไปเกี่ยวโยงกับสถานที่ตรงนั้นเนี่ย มันไปเกี่ยวโยงกันแบบไหนไม่ใช่แค่อยู่ๆว่าเป็นนักท่องเที่ยวไปเที่ยวพอไปเที่ยวปุ๊บเจออาถรรพ์เจอสิ่งเหล่านี้พยายามตามกลับมาเล่นงานเลยอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย
คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับอันนี้ขอเล่าหน่อยแล้วกัน
เออ เออ
มันเกิดขึ้นกับเพื่อนสมัยเรียนเหมือนกันซึ่งอันนี้ทุกคนก็งงเหมือนกันว่า
ครับ
มันเกิดได้ยังไง
เออเออเออ
คือเพื่อนก็พากันไปเที่ยวตรงนั้น
ครับ
พอไปเที่ยวตรงนั้นกันเขาก็ไปกินเหล้าอะครับไปกินเหล้า กินสั่งอาหารมากิน
ครับ
ไปนั่งเล่นที่ศาลาข้างๆตลิ่งสักพักก็ลงไปว่ายน้ำเล่นกัน
เออ เออ
พอไปว่ายน้ำเล่นเสร็จเขาก็ขึ้นมาบนฝั่งก็มานั่งกินเหล้ากันต่อ
ครับ
อยู่ดีๆเพื่อนของผมที่เป็นหนึ่งในกลุ่มเนี่ย ก็มองไปที่ตรง ริมน้ำอะครับ
อืมอืม
แล้วเขาก็ทำหน้าตาเหมือนตกใจอะไรบางอย่าง
อืม
อันนี้คือคำพูดของเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
เขาทำหน้าตาเหมือนตกใจอะไรสักอย่างแล้วเหมือนว่าสิ่งนั้นเนี่ยค่อยๆเดินเข้ามาใกล้
อืม
ๆพอเริ่มใกล้ตัวเขาเขาก็ยกมือขึ้นมาไหว้ แล้วบอกแค่ว่าผมกลัวแล้ว
อืม
จากนั้นก็หงายหลังตกลงไปจากเตียงเลยครับ
อืม
คือหงายหลังไปแล้วหมดสติเลยนะพี่
ครับ
เขาก็พากันช่วยปฐมพยาบาลและรีบนำส่งที่อนามัยใกล้ๆแถวนั้น
อืม
พอไปส่งที่อนามัยกำลังจะส่งต่อที่โรงพยาบาลปรากฏว่าเขาบอกว่าเสียชีวิตแล้วครับ
อืมเฮ้ย นี่ไงที่ผมพยายาม
พอส่ง
จะถามจะหาข้อมูลว่า มันโอ้โหผมแค่เสียดายสถานที่ท่องเที่ยวไง พอบอกว่ามันเป็นทะเลสาบมันเป็นแก้มลิงที่ทางหลวงเนี่ยเขาเปิดให้คนเข้าไปเที่ยวได้กลายเป็นว่าคนที่เขาจะไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะ จะเข้าไปเที่ยวในสถานที่แห่งเนี้ยจะต้องไปเจอกับผีหรือว่าวิญญาณมาตามรังควานเอาชีวิตเลยหรือจริงๆแล้วเนี่ย มันน่าจะมีอะไรเกี่ยวโยงเช่น คน ที่จะไปเที่ยวตรงนั้นน่ะ อาจจะเคยไปทำอะไรหรือเคย มีอะไรกับตรงนั้นหรือเปล่า จนทำให้เกิดตามรังควานขึ้นมาอันเนี้ยยังพอเข้าใจได้ไง
ครับผม
โอ้ ฟังแล้วมันก็โอ้โหเฮ้ยคือถ้าบอกว่า อยู่ๆไปเที่ยวแล้วเจอผีตามรังควานโดยที่ไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ มันไม่ถูกต้องอ่ะ
มันไม่เจอทุกคนเนี่ยพี่ผมไปผมก็ไม่เจออะไรนะบางคนเข้าไปเขาก็ไม่เจออะไร
เออ เออ ก็นี่ไง ก็แสดงว่าคนที่ไปแล้วเจอเนี่ยมันจะต้องมีเหตุบางอย่างมันต้องมีเหตุจูงใจหรือว่ามีมูลเหตุอะไรบางอย่างที่ มันไปเกี่ยวข้องกับตรงนั้นไง
ใช่ครับ
เออนะครับแล้ว เอาจริงๆคนที่รู้ดีที่สุดตามเรื่องที่คุณนะโมเล่าให้ฟังนะ ผมมองไปที่หลวงพ่อ แต่หลวงพ่อเข้าใจอารมณ์ท่านคือท่านอาจจะรู้อาจจะเห็นบางอย่างแต่ไม่สามารถที่จะ
ครับ
พูดได้ทั้งหมดไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ทั้งหมดเพราะ สัตว์โลกมันย่อมเป็นไปตามกรรมอ่ะ
ใช่ครับพี่
มันต้องมีใครไปทำอะไรไว้อ่ะ ผมว่า มันไม่ใช่สถานที่อาถรรพ์แค่เสียดายว่าพอบอกว่าตรงนี้เป็นสถานที่อาถรรพ์ ไม่ทำต่อเพราะ ชาวบ้านเขาลือกันว่าใครไปเที่ยวที่นี่แล้วจะโดนผีตามรังควาน โห มันเรื่องใหญ่เลยนะ ถูกไหม
คือมันก็มีทุกที่นะพี่แต่สถานที่ตรงนี้ก็ยังเปิดปกติอยู่นะไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรอะครับ
เอายังเปิดอยู่
ที่ผมเล่าคือไม่ได้ต้องการบอกว่าสถานที่ตรงนี้น่ากลัวไม่สมควรไปเที่ยวนะแค่อยากบอกว่าเวลาคุณไปเนี่ย
อืม อ่า อืม
ความปลอดภัยอย่างเช่นที่ผมไปนั่งดูก็คือ
อืม
คนที่ว่ายน้ำเล่นน้ำกันก็คือไม่ใส่เสื้อชูชีพกันเลย
ครับ
ทั้งที่เขาก็เตรียมให้
อ่า
อีกสิ่งที่อยากมองก็คือน่าจะเป็นความประมาทด้วยหรือเปล่า
ครับ
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าวัยรุ่นน่ะที่ไปชอบเที่ยวลักษณะประมาณนี้นะเอาจริงๆส่วนมากเลยนะ ดื่ม
ใช่ครับ
มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้แหละมองในเรื่องของความลี้ลับเลยหรือว่าในเรื่องของอุบัติเหตุความประมาทมันเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นการที่จะไปเที่ยวณยังสถานที่ต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่เรื่องของการเคารพสถานที่ สำคัญที่สุด
ครับพี่
เรื่องของความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วยิ่งเป็นเรื่องที่มันสถานที่ท่องเที่ยวที่มันเกี่ยวกับน้ำอ่ะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเราเองด้วย
ครับ
เนาะ โอเคได้ครับคุณนโมนั่นคือเรื่องของแก้มลิงถือว่าเอามาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะคุณนโมนะ
ครับพี่
ได้ครับคุณนโมคืนนี้ขอบพระคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ